ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วง Update Stock Car นะครับ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นแบรนด์ยอดนิยมของ 300 Garage อยู่กับ Mini CounTryman คันนี้เป็นตัว High Trim นะครับ ปี 2018.19 ไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆคันกัน คันนี้นะครับ รถสีแดงเดิมโรงงานนะครับ ก็เป็นตัว High Trim สำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยก็มี Daylight มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
LED driving time
มี LED
LED driving time
รถสูตรรถอะไร
ศูนย์มินิอ่ะ ไม่รู้ศูนย์ไหน เดี๋ยวดูให้
รถออกศูนย์มินิ
ออกศูนย์มินิมันคงไม่ออกศูนย์เบนซ์หรอก
เฮ้ย
เอาผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ
คุณเกิดอารมณ์อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็ออกศูนย์มินิอยู่แล้วรถมินิอ่ะตอนนี้มันไม่มีนำเข้าแล้ว
ก็ไม่สามารถออกศูนย์เบนซ์นะ
ใช่เพราะว่า dealer โดยตรงตอนนี้มีเจ้าเดียวก็คือมินิของมินิของแบรนด์ของเครือ
ครับ มินิไทยแลนด์เลย
มิลเลนเนียมออโต้นั่นแหละนะครับ
เจ้าเดียว
ใช่ตามนั้น
มาอยู่ด้วยกันมา
เชิญนะคุณนำเสนอต่อครับ
ได้เลย เอา
ต่อครับต่อ
สคริปต์ทิ้งไปหมดเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วย
ก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 19 เดิมนะครับ
ยาง Pirelli
ยางใหม่อยู่
ยางล้อเนี่ยเขาเรียกรุ่น S Spoke
อะไรนะ
S Spoke
S-Spoke แล้วยังไงอ่ะ
ก็เป็นลายนี้ถ้าเป็นรุ่น
อ๋อ ก็จะไม่ใช่ลายนี้
2020 ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งใช่แล้วก็เป็นรถขอบเป็นเหลือ 18
ครับ แล้วส่วนตัวเนี่ยคิดว่าขอบ 18 หรือ 19 วิ่งดีกว่า
18 ครับไม่ชอบล้อใหญ่มันหน่วง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอวยคันนี้หน่อยดิ
อ๋อโอเคแต่19 ก็ได้ครับมันเต็มซุ้มดีสวย
นะ สวยแล้ว
จ้ะ
คุณจริงใจขายกันมากเลย
ก็คุณบอกว่าคุณบอกส่วนตัว
อ๋อก็ถูกแล้วถูกต้องแล้ว
ผมไม่ชอบรถล้อใหญ่แค่นั้นเอง
นี่รถคุณใส่ล้อ 11 ป่ะเนี่ย
เอาช่วยมีปะล่ะ เอามาดูภายในครับ
สำหรับภายในคันนี้ก็จะ มาโทนดำๆก็เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างปัจจุบันและ
สีภายในสีดำเนี่ยเขาเรียกสีอะไรรู้ป่ะ
สีดำ
Piano Black Illuminate
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนออกแดดเนี่ยตรงลายไม้เนี่ยเป็น
ใช่
black piano
เป็น black piano แต่ดูแลยากนิดนึงเพราะความดูแลเพราะว่ามันเป็นเหมือนวัสดุเอยเล็บเล็บโดนนิดๆหน่อยๆก็
เพราะ ครับ ใช่เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในเนื้อทีเดียวมันมีขีดข้างนอกอยู่
อาจจะเป็นรอยใช่ใช่ มันเหมือนเป็นแลกเกอร์นอกอยู่กันเสียหาย
ใช่ ก็ เป็นเดี๋ยวสตาร์ทให้
กลิ่นหอมมากเลยนะ
กลิ่นรถใช่ครับกลิ่นน้ำหอมพอดีเจ้าของเดิมเนี่ยเขาวางน้ำหอมไว้ กุญแจ อยู่ไกลรถนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นกุญแจ keyless แล้วเป็นกุญแจแบบใหม่ของมินินะครับ ปุ่ม Push Start เนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูที่พวงมาลัยเอ้ยนี่เห็นไหมทันไหม
ขออีกที
มินิเนี่ยอ่ะบอกอย่างหนึ่งมันมีการ set profile เหมือนเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ด้วย ปกติเราคอมพิวเตอร์ PC เนี่ย มันก็จะมีการเขาเรียกอะไรนะ
อ่าฮะ
สร้าง user เป็นของตัวเอง
ว่าให้มีไดนี้สีนั้นสีนี้
ก็ ใช่ใช่อันเนี้ยก็นี่จะมีเหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ย driver หนึ่ง
มีเลือก mini driver ถ้าสมมติว่าคุณขี้เกียจเซตก็ตั้งเป็น
แล้ว
drive off ก็คือเป็น guest
อ่า
แล้วแบบว่าสมมุติว่าเรามีการ save อยู่แล้วอันนี้มันคาอยู่ที่ mini driver 3 อาจจะเป็นรถครอบครัวก็อาจจะ
อ่า
save driver ของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยว่าครอบเอ้ยของผมชั้นเปิดสตาร์ทรถขึ้นมาเลือก driver นี้สี ambient light ต้องเป็นสีนี้
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับแล้วก็ง่ายๆครับไปที่ drive off เป็น guest แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวลองมาเล่นค่าต่างๆ หน้าจอเอา
เฮ้ย เบาะมันกลับมาเป็นแบบ
เห็นนะ ใช่
มาตรฐานเลยนะ
มันจะเซตเรื่องของเบาะเรื่องของอะไรหลายอย่าง
ใช่แล้วก็ ตัวระยะมองในเนี้ยก็เปลี่ยน
มันเป็น
เพราะตอนแรกเนี่ยถูกเซตให้สูงไว้
ครับ LED head up
ใช่ LED Head Up ก็ไอ้ LED Head Up เนี่ยเราสามารถเซตตำแหน่งได้นะว่าอยากให้สูงหรือต่ำสว่างน้อยมากหรือจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อย
ใช่ ใช่ เพราะว่าทัศนวิสัยการขับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันสูงต่ำไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ความสูงของคนจะไม่เหมือนกัน มีอะไรอีก
ก็มีที่เท่าที่เคยเล่นนะมี Cruise Control
อ่า อ่า
ที่มีเส้นกะระยะหน้า
อ่า ถูกต้อง
ก็คือเราสามารถเนี่ยขับยกคันเร่งได้เลยปล่อยไปเลย
ครับใช่
แล้วก็เขาจะรักษาระยะจากคันหน้าเนี่ย ก็ตั้งได้ว่าอยากให้ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะ
อืม มีอะไรมีปลั๊ก
ทั่วไปมีเดีย
มีเดียทั่วไป
ก็มี USB AUX
อ่า
Bluetooth แล้ว
เนวี่
ใช่ครับ
อ่า
เบรกมือไฟฟ้า
ใช่
ก็เกียร์คันนี้ พี่
อันนี้หัวเกียร์ตัวเนี้ยจะเป็นหัวแบบเหลี่ยม แต่ปัจจุบันตัว model year 2020 มีออกใหม่แล้ว
อ่า
ซึ่งระบบเกียร์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วด้วย แต่เครื่องยนต์เหมือนกัน 2,000 cc Twin Power Turbo
ครับ
นอกนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนคือตัวเนี้ยมันคือตัวก่อนล่าสุด เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ 2020 มีกำลังจะวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ่า
เป็น model year 2020 ก็จะเปลี่ยนแค่ระบบเกียร์แล้วก็ออปชั่นนิด ๆ หน่อย ๆ
ครับ
นะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ความสะดวกของเรื่องเงินแล้วกัน อยากซื้อตัวใหม่ก็เรียนเชิญ
เรื่อง
2,490,000 บาทครับนะฮะ
แต่ว่าคันนี้
1,890,000 บาท
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ก็สภาพป้ายแดงนะประหยัดไป
ใช่
เกือบครึ่งคัน
แล้วมินิรุ่นใหม่ๆสำหรับใครที่อาจเป็นทางเลือกแล้วกัน บางคนเนี่ย อยากได้รถสปอร์ตคันหนึ่ง
อืม
แต่ด้านคือเหมือน เอ้ยเอางี้ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบมินิ แต่อยากได้รถสปอร์ตด้วย
อ่าครับ
ตัวใหม่ๆเนี่ยเขาถือว่าเขาสร้าง pattern ให้รถเนี่ย มีความทั้งสปอร์ต
อ่า
ทั้ง
สามารถใช้ได้ทุกวัน
มีความเป็น แล้วก็มีความเป็นมินิอยู่ด้วย เพราะว่ามินิตัวหลังๆเนี่ยก็จะมีตัว
อ่าฮะ
driving experience นะครับผมก็คือจะมีเลือกของ Sport Sport Plus เป็น
อ่า
Green หรือเป็นแบบ mid ขับแบบกลางๆนะครับ
อืม
เป็นแบบ mid ก็คือ middle นะครับว่าสถานะของเครื่องยนต์ก็คือทำงานกลางๆ ถ้าเป็น Green ก็จะเป็น
กลางกลาง
Eco
ใช่ครับ
ก็ตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างซึ่ง
ถ้าสปอร์ตก็ตามชื่อ
คือบางคนก็อย่างที่ว่าครับ บางคนอยากได้มินิแต่อยากได้รถสปอร์ตด้วย
อ่า
มินิก็ถือว่ารุ่นใหม่ ๆ เนี่ยเขาทำสองโจทย์มารวมกันเรียบร้อยแล้วเป็นรถคันเดียว
ก็คือซื้อรุ่นใหม่เนี่ยสามารถขับ eco ก็ได้หรือว่า
ใช่ เป็นสปอร์ตก็ได้
ใครอยากจะซิ่งซิ่งนิดนึงก็สามารถปรับโหมดได้
ใช่ อ่ะคุณลองเปิดสปอร์ตแล้วลองเบิ้ลให้ดูดิมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะคุณลองเบิ้ลในโหมด Green ก่อน
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด Green เนี่ยครับ
นี่ ตอนนี้เป็น green นะครับ
เราลองสังเกตว่าเวลาเราคลิกคันเร่งเนี่ย มันจะหน่วงหน่วงนิดนึง
อ่าใช่ใช่
แล้วรอบเนี่ยกวาดไม่สูง
คือเขาพยายามรักษารอบให้ดูต่ำไว้
ใช่เพื่อ
อาจจะเพื่อประหยัดน้ำมันใช่
ประหยัดน้ำมันด้วยครับผมคุณลองเปลี่ยนเป็นสปอร์ต
อ่ะ ตอนนี้มี
ปุ๊บอันนี้เป็น middle ก่อน
mid ก่อนเดี๋ยวขอ mid ก่อน
middle ลองดู
ก็ รอบเมื่อกี้ดู ขึ้นเร็วขึ้นนะนิดนึง
คันเร่งเร็วขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่จากเปอร์เซ็นต์การเหยียบเท่าเดิมนะ
คุณลองดู
อ่า
สปอร์ต
สปอร์ต
พอสปอร์ตปุ๊บ สี LED ตรง
อ่า
จอ touch screen ตรงเนี้ย
เมื่อกี้จะโชว์เป็นสีแดง
จะเป็นสีแดง แล้วก็ขนาดของจอคือ 8.8 นิ้ว
อ่าฮะ
คราวนี้ก็ลองสปอร์ตดูเหยียบครับ เป็นไง
อุ้ย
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 ตดด้วย
พอเปิดโหมดสปอร์ตเนี่ย อย่างที่เรารู้กันก็คือเขาจะคลายเรื่องของ ตัว Engine Save อะไรพวกนี้ก็จะลากรอบได้ลึกขึ้น
อ่าใช่ครับ
เรื่องของการอัตราการฉีดน้ำมันของหัวฉีดก็จะเยอะขึ้น
ก็ฉีดมากขึ้น
ใช่ แล้วก็การขับขี่ก็จะเร็วดีขึ้น แต่ก็กินน้ำมันขึ้นนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ประมาณนี้
ถูกต้อง
มีอะไรเพิ่มเติมไหมภายใน
ก็ทั่วไปนะ
ทั่วไป
ก็เดี๋ยวไปดูสภาพฝาท้ายฝาหน้าฝาท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูบริเวณเบาะด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรติดมาให้บ้าง ก็ เบาะสีดำเดิมสวยอยู่นะครับ แทบจะ เหมือนจะไม่ได้นั่งเลยเพราะว่าตัวนี้ครับเป็นหนัง2ชิ้นตัวชิ้นนี้ไม่มี เรียกว่าอะไรเดี๋ยวไม่มีรอยสึกหรอเลย เอาเป็นว่าสวยแล้วกันสำหรับผ้าหลังคาสะอาดอยู่ พรมเพิ่มอยู่ครบนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยถ้าใครนั่งเนี่ยกลัวว่าเอ้ยจะไม่มีที่ชาร์จแบต จะร้อนแต่ว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย มีแอร์หลังให้แยกซ้ายขวานะครับแล้วก็มีช่องจุดบุหรี่สามารถต่ออะแดปเตอร์เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลย ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ สำหรับฝาท้าย ตัวนี้ก็ตามปีนะครับมันจะมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อย ค่อนข้างสะดวกสบาย เรามาดูรอยเม็ดอาร์ครอยดอทนะครับ สวยเดิมอยู่ครบไม่มีการถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับช่องใส่สัมภาระเนี่ยค่อนข้างใหญ่ก็พอใช้งานแน่นอน
ด้านล่างเนี่ยก็จะใส่เป็นอุปกรณ์
อุปกรณ์ช่วยเหลือ
ใช่แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับไม่มียางอะไหล่นะครับเพราะว่าออกจากศูนย์มาเป็นยาง
ครับผม
run flat
รันแฟต
นะครับผมก็ให้เข้าใจตรงกันบางคนว่าเอ้ยแล้วยางอะไหล่ไม่มี
ทำไมไม่มียางอะไหล่ไปไหน
จริงๆเราสามารถทำมาติดได้แต่ว่าผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับซึ่งร้านยางเนี่ยแม่งมีทุก1กิโลเลย
ใช่
นะครับเราไม่ต้องเพิ่มเงินซื้อยาง run flat ซื้อเป็นยางเกรดปกติแล้วก็เอาส่วนต่างที่ระหว่าง run flat กับเกรดปกติเนี่ย
ครับ
มาวิ่งเข้าร้านยางดีกว่า
แล้วไอ้ตัว run flat กับธรรมดาเนี่ยครับถ้าในซีรีส์เดียวกันนะ run flat เนี่ยแพงกว่าเยอะไหม
ประมาณหลักหมื่นครับหลักหมื่นเลยนะรวม4เส้นหลักหมื่นใช่ก็เกือบชุดหนึ่งซึ่งในปัจจุบันไม่มีความจำเป็นแต่ก็บางคนซีเรียสว่าเอ้ยต้อง run flat เวลาเดี๋ยวผมเหยียบตะปูขึ้นมาผมอยู่นู่นขอบชายแดนอะไรเงี้ยมันไม่มีร้านยางจริงๆโอเคอันนั้นก็คือตอบโจทย์ของคุณไป
ก็เกือบชุดเลยนะ โอ้ยต้องเหมือนเดิม ก็ ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้ก็ซื้อ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็รถประเภทนี้เขาไม่ได้ใช้ไกลหรือว่าไปอยู่
run flat คือส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่ายาง run flat ที่แถมมาพอหมดจาก run flat ก็ไม่มีใครใช้ run flat ต่อแล้วนะ
น้อยมาก
ใช่เพราะมันแพงด้วย
ใช่
ครับต่อเลยครับ
ไป บริเวณริ้วรอยรอบคันไม่มีเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเรามาเจอตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้หมดนะครับ ล้อแม็กทุกวงสวยหมด เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู ก็เอาเรื่องความเรียบร้อยก่อนคันนี้เนี่ยเนียนกิฟจริง ไม่ต้องทำอะไรเลยน็อตเดิมไม่เคยแกะขยับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ ก็สวยนะ
คือซอกในเครื่องอ่ะแทบจะไม่มีร่องรอยอะไรเลยคือรถแค่ไม่มีการเอาน้ำมาขัดคืออาจจะถ่ายน้ำมันเครื่องทีนึง2ทีอะดูเลขไมล์แล้วน่าจะ2ที
ใช่ <laughs> สองที
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยดูแลรักษาทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบไม่มีลอก
ครับ ก็ ขอข้อมูลเชิงลึกนิดนึง
เครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc Twin Power Turbo นะครับเป็นเบนซิน
ครับ
เกียร์เป็น Steptronic 8 Speed นะครับ
ครับผม
ส่วนในตัว Year ของ 2020 เนี่ยเขาเปลี่ยนเรื่องของเกียร์เป็น 7 Speed Dual Clutch
แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็น Dual Clutch ใช่ไหม
ใช่ก็คือขยับมาเป็นระบบ Dual Clutch นะครับซึ่งมันก็ให้
อืม
feeling แตกต่างกันแต่สำหรับผมในมินิมันก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ที่จะไป
อือฮึ ใช่ใช่
ขยับไปเล่น Dual Clutch
แต่ว่ามันเพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นเขาก็พัฒนาต่อ
ก็อาจจะ สนุกขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ใช่ครับ
กำลังทรัพย์ ถ้าตอนนี้คุณจะซื้อรถที่มือสองสภาพใหม่ๆ
อือฮึ
ในตอนนี้นะฮะคุณสามารถซื้อได้ราคา1.7 ล้าน 1.8 ล้านใน Countryman ตัวนี้ที่อาจ
อ่า
จะไม่ได้ใหม่สุด แต่คือถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ใหม่สุด โอเคคุณก็อาจจะต้องกระโดดไปซื้อ
ครับ
2,490,000 บาท
ซึ่งส่วนต่างเนี่ยค่อนข้างมากนะ
ก็800,000นะ
เราสามารถบำรุงรักษาคันนี้
7-8 แสนนะ
ได้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ก็
ใช่ครับ
รถคันนี้นำเสนออยู่ที่ 1,890,000 บาทจากไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ
ครับผม
เราสามารถทำได้เดี๋ยวเช็ค rate ไฟแนนซ์ข้อมูลเดิมให้ว่าเหลือเท่าไหร่ ดาวน์เท่าไหร่ เปลี่ยนสัญญาเท่าไหร่และต้องค้างงวดล่วงหน้าเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยคุณตีต่อเลยครับ
ได้ครับ ได้ครับ หรือว่าใครสนใจอยากจะลองเช็คเครดิตตัวเองนะครับอยากจะสอบถามเรื่อง statement ต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 085-250-4444 หรือว่า Line @official ของ Showroom นะครับ @300_garagelife นะครับ ก็ ฝากมินิคันนี้ไปด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่วีด้วยนะครับที่ช่วยเข้ามาให้ข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ